กำลังเดินทางครับ จะไปเที่ยวไปกินครับ ไปเที่ยวไปกินที่พัทยา
วิถีใหม่ใครก็ดื่มฟู้ดนิววินวันนี้เราพาพี่น้องสมาชิก นีโอวินเนอร์ คาราวานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับเดินทางมา แรลลี่จากกรุงเทพมาพัทยาตอนนี้ขบวนแรลลี่ของเราได้มาถึงสวนนงนุชนะครับซึ่งเป็นสวนที่สวยและก็ใหญ่ที่สุดหนึ่งในสิบของโลกนั่นเองวันนี้เราพาพี่น้องสมาชิกของเรามาร้อยกว่าท่านล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่พิชิตโปรโมชั่นกินฟรีเที่ยวฟรีกับ นีโอวินเนอร์ ทั้งหมดเลยวันนี้เรานำทีมโดยท่านประธานหนูป่าสลุงแล้วก็ท่านประธานประทูลนันทภูนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่านประธานหนูป่าสลุงสักนิดหนึ่งครับเชิญครับ
ครับตอนนี้ขบวนยาวมากเลยครับแล้วจะมีการแสดงอะไรต่างๆให้เราได้ เดินเที่ยวแล้วก็ตอนนี้โอ้โหพวกเราอิ่มเอมแล้วหลังจากเสร็จจากตรงนี้เราจะเข้าไปกินอาหารในสวนอาหารนงนุชอาหารคงจะเตรียมพร้อมไว้ให้พวกเราแล้วนะครับหิวหรือยังครับ ทริปหน้าถ้าท่านใดที่อยากมาก็ขอให้พิชิตโปรแล้วเราจะมีโปรท่องเที่ยวภายในประเทศอย่างนี้เรื่อยๆนะครับท่านก็ติดตามในโปรโมชั่นของเราที่เราจะมีขึ้นนะครับโอกาสหน้าถ้าได้มาเที่ยวหวังว่าทุกท่านจะมาร่วมเที่ยวกับพวกเรานะครับ
โอเคครับเดี๋ยวมาฟังเสียงท่านประธานประทูลบ้างครับ
ครับก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ผ่านโปรนะครับนะเพราะนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยภาคภูมิใจที่ได้ทำผลงานมาแล้วก็มาผ่อนคลายได้รับพลังแห่งมีความสุข มีความรักมีความสามัคคีกัน และก็มองเห็นในสิ่งต่างๆ ที่เป็นสิ่งสวยงาม ทั้งในในเรื่องของภาคปฏิบัติ และในเรื่องของภาคทฤษฎี เราก็จะเห็นด้วยกันทั้งหมดเลย วันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ทำโปรผ่านในเรื่องของการท่องเที่ยวได้ครับ
ครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะไปทานข้าวภัตตาคารในสวนนงนุชที่อร่อยอร่อยที่สุดเป็นอาหารชั้นเลิศที่สุดนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะเที่ยวชมการแสดงต่างๆนะครับในสวนนงนุชและหลังจากนั้นเราก็จะ เล่นชายทะเลนะครับเอาง่ายๆว่าวันนี้จะมีความสุขความสนุกสนานขนาดไหนเดี๋ยวขอทุกท่านเนี่ยติดตามชมจากรายการของเรานะครับแล้วก็ทริปนี้ต้องบอกเลยว่าทุกท่านที่มาในวันนี้ เป็นบุคคลที่สุดยอดจริงๆนะครับถ้าจะมาเที่ยวกับ นีโอวินเนอร์ เที่ยวฟรีกินฟรีต้อง นีโอวินเนอร์ ถ้าอยากเที่ยวฟรีกินฟรีต้อง
นีโอวินเนอร์
เดี๋ยวเรามาสโลแกนพร้อมกันดีไหมครับ หนึ่งสองสาม
วิถีใหม่
ใครก็ดื่มฟู้ดนิววิน นีโอวินเนอร์ส่งเสริมสุขภาพสานต่อความฝันสร้างสรรค์ชีวิตใหม่ก้าวไกลด้วยความสำเร็จใช่โยใช่โยใช่โย เฮ้
งานหนักฉันนั้นก็เอางานเบาฉันนั้นก็สู้ ทำอะไรไม่รวยสักที เงินทองก็ไม่ค่อยจะมีทำโน้นทำนี่ก็ต้องมีความรู้ นี่โอนี่โอวินเนอร์ นี่โอนี่โอวินเนอร์แนะนำเสนอให้เข้ามาดูมาดู โลกเรามันก็กลมกลมจะเศร้าโศกตรมกันอยู่ทำไมทำจิตใจให้เบิกให้บานรื่นเริงการงานทำไปเที่ยวไป จะมีโรคภัยโชคร้ายที่สุด จะมีโรคภัยโชคร้ายที่สุดเราก็มีเซลฟูดช่วยได้ช่วยได้ มีเงินเขาก็นับเป็นน้องถ้าหากมีทองเขาก็เรียกว่าพี่กลางอีสานออกตกเหนือใต้เงินทองเรียงรายอยู่ทุกพื้นที่
สุดยอดเลยค่ะ อาหารที่นี่นะคะ
ใครได้มาทำนีโอวินเนอ
ไม่ว่าจะเป็นของหวานของคาวนะคะ
ร์ ใครได้มาทำนีโอวินเนอร์บอกได้เลยไม่เวอร์ ท่านเศรษฐีเศรษฐี
ที่สวนนงนุชค่ะ
งานหนักฉันนั้นก็เอางานเบา
ตอนนี้เราก็กำลังพาพี่น้องของเราเนี่ย
ฉันนั้นก็สู้ ทำอะไร
ขึ้นรถพาเที่ยวสวนนงนุชนะครับ
ไม่รวยสักที
ซึ่งมีพื้นที่เนี่ยพันกว่าไร่
เงินทองก็ไม่ค่อยจะมี
นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า สวนนงนุชหนึ่งในสิบของโลกจะมีความงดงามขนาดไหนนะครับ
ทำนี่ก็ต้องมีความรู้
เดี๋ยวเชิญเลยครับ
นีโอนีโอวินเนอร์ นีโอนีโอวินเนอร์แนะนำเสนอให้เข้ามาดูมาดู
นะตรงนี้นะฮะ สวยงามส่วนด้านนี้ก็เป็นทิศใต้ฮะยัง
โลกเรามันก็กลมกลมจะเศร้าโศกตรมกันอยู่ทำไม
มีดอกไม้ประดับทั้งหมดนะครับที่ท่านเห็นตรงนี้ก็จะมีประมาณ สองร้อยชนิดนะครับแล้วก็
ทำจิตใจให้เบิกให้บานรื่นเริงการงานทำไปเที่ยวไป จะมีโรคภัยโชคร้ายที่สุด จะมีโรคภัยโชคร้ายที่สุดเราก็มีเซลฟูดช่วยได้ช่วยได้ มีเงินเขาก็นับเป็นน้องถ้าหากมีทองเขาก็เรียกว่าพี่กลางอีสานออกตกเหนือใต้เงินทองเรียงรายอยู่ทุกพื้นที่ ใครได้มาทำนีโอวินเนอร์ใครได้มาทำนีโอวินเนอร์บอกได้เลยไม่เวอร์ ท่านเศรษฐีเศรษฐี
กินฟรีเที่ยวฟรีวันนี้นะคะสองวันหนึ่งคืนนะคะ ถ้าสนใจติดต่อบริษัทนิวเนอร์แบรนด์นิวินได้เลยนะคะทุกท่านค่ะ
กินฟรีเที่ยวฟรีกับบริษัทค่ะอร่อยค่ะ
วันนี้มีความสุขค่ะ มีความสุข
อีโอ
กินอาหารริมทะเลนะคะ วันนี้เราไม่ได้กินปูดูพระอาทิตย์เรากินจนอิ่มแล้วเมื่อมื้อค่ำที่ทริปหน้าครั้งที่หกนะคะนีโอวินเนอร์จัดเต็มแน่นอนค่ะ สุดยอดค่ะ
เชิญท่านประธานพงศรป่าสลุงประธานกรรมการบริษัทนิววินเนอร์กล่าวเปิดงานปาร์ตี้ในคืนนี้ขอเสียงปรบมือให้ท่านประธานพงศรครับ วิถีใหม่ใครก็ดื่มฟู้ดนิวิน นีโอวินเนอร์ส่งเสริมสุขภาพสานต่อความฝันสร้างสรรค์ชีวิตใหม่ก้าวไกลด้วยความสำเร็จนีโอวินเนอร์สวัสดีครับ ครับผมพงศรป่าสลุงนะครับท่านประธานหนูป่าสลุงประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ท่านประธานประทูลนันทภูประธานอาวุโสท่านรองประธานท่านผู้อำนวยการก่อนอื่นก็ต้องแสดงความยินดีกับพี่น้องที่รักทุกท่านวันนี้ที่พิชิตโปรโมชั่นนะครับเดินทางมาในทริปนี้ร้อยกว่าท่านนะครับและมีขบวนรถส่วนตัวมายาวเกือบห้าสิบคันในวันนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งต้องขอขอบคุณนะทางทีมงานความปลอดภัยก็คือรถนำขบวนของเราโดยท่านสารวัตรบอยท่านได้พาเราเดินทางจากกรุงเทพจนมาถึงพัทยาด้วยความปลอดภัยก็ขอเสียงปรบมือกับนะครับให้ท่านสารวัตรบอยด้วยนะครับแล้วก็เรายังมีภัตตาคารดีๆอาหารอร่อยอร่อยก็คือร้านนี้ก็คือนาทองนะครับภัตตาคารนาทองซีฟู้ด ถือว่าเป็นอาหารที่เลิศรสนะครับแล้วก็บรรยากาศดีนะมีพื้นที่ยื่นลงมาในทะเลทำให้พวกเราได้มีความสุขนะครับกันอย่างเต็มที่ขอเสียงปรบมือกับนาทองซีฟู้ดด้วย ที่มีอาหารอร่อยๆนะครับและยังมีวงดนตรีที่ไพเราะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือความสนุกของพวกเราที่จะมีอย่างนี้มาตลอด และวันนี้ใครที่ก้าวเข้ามาอยู่ในครอบครัวของเราเนี่ยต้องบอกเลยว่าจะมีแต่ความสุขความสำเร็จนะครับความกินดีอยู่ดีอย่างนี้ตลอดปีตลอดไปดีไหมครับ ต่อจากนี้ไปเราจะเที่ยวทั้งในประเทศและต่างประเทศสลับกันไปถ้าเราหมดโควิดเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปต่างประเทศบินลัดฟ้าไปต่างประเทศกันดีไหม ใครจะไปบ้างขอเสียงหน่อยเร็ว โอ้โหหลายท่านเลยขอเสียงปรบมือกับทุกท่านเลย โอ้โหอะไรมันจะมีความสุขขนาดนี้ และวันนี้เนี่ยไหนๆท่านมากันแล้วเนี่ยเราจะกินกันทั้งคืนเลยดีไหม เมื่อสักครู่นี้นะครับเราทานกันมานะนั่นคือออเดิร์ฟ คือนะครับน้ำจิ้มนะต่อจากนี้ไปเราจะกินจริงแล้วจะทานกันจริงๆแล้วแล้วจะทานไปเต้นไปเต้นไปทานไปเอาให้กินแล้วย่อยย่อยแล้วก็กินอีกดีไหม เราเลิกจากตรงนี้แล้วเราก็จะไปต่อตรงโน้นกันอีกทั้งคืนเลยดีไหม ถ้าใครอยากอยู่ทั้งคืนขอเสียงหน่อยเร็ว โอ้โหเยอะเลยนะครับเยอะเลยเยอะเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราให้เต็มที่แล้วหลังจากนี้นะครับคืนนี้เอาให้สนุกสนานเต็มที่สมกับที่เราได้ทุ่มเทในการทำงานนะครับนะครับถึงเวลานะครับเป็นมงคลแล้วก็ขอทุกท่านสนุกกันเต็มที่สนุกทั้งคืนเลยนะครับผมก็ขอกล่าวเปิดงาน แรลลี่ครั้งที่ห้าณบัดนี้
หากชีวิตคือการดิ้นรน คนหนึ่งคนต้องเดินก้าวไป ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ แล้วก็ไปให้ถึงที่นั่น เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน คนช่างฝันเท่านั้นทำได้ ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่าพลังศรัทธาคือสิ่งดีได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่เพียงใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ
นี้เราพาพี่น้องสมาชิกมาเที่ยวนะครับ กินเต็มที่ยังไม่พอนะครับเรายังแจก เงินเอาไปเที่ยวเอาไปทานในวันนี้อีกวันหนึ่งนะครับโดยท่านประธานหนูกับประธานมาทูเนี่ยใจป้ำมากนะครับวันนี้เดี๋ยวแจกซองไปกินกันทั้งวันเลยดีไหม เอาไหม
ไม่เบื่อไม่เหงา ทะเลของเรา ท้องฟ้าของเรา ฮุลาฮุลา ฮุลาลาลาไปทะเลฮุลาฮุเร เย่เย่ทุกเวลาฮุลาฮุลา อะลาลาลาเย่ฉันรักทะเล ฮุลาฮุลา
นี่คือบรรยากาศของพี่น้องสมาชิกนีโอวินเนอร์นะครับสนุกอิ่มจังตังอยู่ครบแล้วได้เงินด้วยดีไหม
ทีมงานบอกอย่าชักช้า
เดี๋ยวเราไปเที่ยวต่อกันเลย
นีโอวินเนอร์ผนึกพลังครั้งยิ่งใหญ่ ผลิตภัณฑ์กองเกลียงไกลเลืองระบือ จากสหรัฐอเมริกาคนเลื่องลือ
วิถีใหม่ใครก็ดื่มฟู้ดนิวินนะครับวันนี้เป็นการท่องเที่ยว วันที่สองนะครับทริปแรลลี่ครั้งที่ห้าของเรานะครับจากเมื่อวานนี้นะครับเรามีความสุขสนานกันเต็มที่นะครับความประทับใจกันแบบไม่รู้ลืมเลยนะครับถือว่าเป็นทริปที่พิเศษที่สุดนะครับและตอนนี้เราก็พาพี่น้องของเรามาสักการะวัดเขาชีจันทร์นะครับซึ่งเป็น พระพุทธรูป ปางมารวิชัยนะครับมีความสูงเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าเมตรนะครับจากพื้นถือว่าสูงมากๆเลยนะครับดำริการสร้างโดยพระสังฆราชเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับซึ่งท่านสร้างถวายรัชกาลที่เก้านะครับในวาระ ครองราชย์ครบห้าสิบปีก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นมงคลที่สุดนะวันนี้เราได้มีโอกาสพากันมาสักการะถือว่าเป็นการเปิดฤกษ์นะครับเบิกฤกษ์เบิกชัยที่จะ ไปทำความสำเร็จให้กับทุกคนนะครับหลังจากที่เราเที่ยวทริปนี้แล้วนะครับเราก็จะแยกย้ายกันไปทำงานนะแล้วทริปต่อไปนะครับหวังว่าทุกท่านที่ อยู่ทางบ้านนะครับไม่ว่าจะ ชมอยู่ทางรายการนะครับต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะเปิดโอกาสตัวเองที่จะมาเข้าร่วมธุรกิจกับเรานะครับซึ่งตอนนี้เรามีสมาชิก ทั่วประเทศเกือบยี่สิบจังหวัดที่เราจัดประชุมนะครับก็สามารถเข้ามาร่วมธุรกิจกับเราได้เพื่อมาเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเรามีแต่ความสุขความสำเร็จนะครับความกินดีอยู่ดีเที่ยวฟรีกินฟรีต้อง เที่ยวฟรีกินฟรีต้อง
ใหม่ใครก็ดื่มฟู้ดนิววิน
นีโอวินเนอร์ส่งเสริมสุขภาพสานต่อความฝันสร้างสรรค์ชีวิตใหม่ก้าวไกลด้วยความสำเร็จชัยโยชัยโยชัยโยเฮ้
นีโอวินเนอร์ผนึกพลังครั้งยิ่งใหญ่ ผลิตภัณฑ์กองเกรียงไกลเลืองระบือ จากสหรัฐอเมริกาคนเลืองลือ ว่าเราคือชนชั้นผู้นำผลิตภัณฑ์ นีโอวินเนอร์สร้างฝันให้บรรเจิด ช่วยชูเชิดธุรกิจคิดสร้างสรรค์ ใครยากจนต้องร่ำรวยเราช่วยกัน สามัคคีสร้างสรรค์งานสรรสร้างคน เกียรติประวัติซื่อสัตย์แสนบริสุทธิ์ เร่งรีบรุดก้าวไปไม่สับสน มุ่งสร้างงานสร้างชีวิตนี้ความยากจน เพิ่มพูนดอกผลให้ครอบครัวยิ้มหัวชื่นบาน นีโอวินเนอร์บ้านหลังนี้มีความสุข มีแม่มีลูกเป็นผูกรวมใจประสานปกป้องดูแลบ้านของเราให้ยังยืนนานสุขใจสรานสามัคคีโชคดีชัยโย นีโอวินเนอร์ผนึกพลังครั้งยิ่งใหญ่ ผลิตภัณฑ์กองเกลียงไกลเลืองระบือ จากสหรัฐอเมริกาคนเลืองลือ ว่าเราคือชนชั้นผู้นำผลิตภัณฑ์ นีโอวินเนอร์สร้างฝันให้บรรเจิด ช่วยชูเชิดธุรกิจคิดสร้างสรรค์ ใครยากจนต้องร่ำรวยเราช่วยกัน สามัคคีสร้างสรรค์งานสรรสร้างคน
ต่อไปครับตอนนี้ทานข้าวเที่ยงกันนะครับที่ร้านสี่ภาคครับเรามารับประทานอาหารกันตอนนี้กำลังหิวเลยกินกันอย่างรุบรับรุบรับเลยก็เราโอ้โหสดๆทั้งนั้นเลยครับผักแล้วก็สลัด
เกียรติประวัติ ซื่อสัตย์แสน
ครับตอนนี้ก็คือมื้อบ่ายนะครับไม่ใช่มื้อเที่ยงนะครับ
บ่ายนิดๆอย่ามา
เพราะว่าตอนนี้ทุกคนก็กำลังหิวกันนะครับเห็นไหมครับแต่ละท่านก็ไม่มองกล้องมาครับ กำลังหิวนะครับโอเคนะครับ
ครับตอนนี้ เรากำลังรับประทานอาหารที่
ตลาดน้ำสี่ภาคนะครับซึ่งเป็นจุดแลนด์มาร์คของพัทยานะครับใครที่มาพัทยาเนี่ยถ้ามาไม่ถึงตลาดน้ำสี่ภาคเนี่ยนะครับถือว่าเสียโอกาสนะครับเพราะว่าด้านในเนี่ยมีร้านอาหารแล้วก็ร้านค้าขายเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ นีโอวินเนอร์ ก็ถือว่ามากระจายรายได้ให้กับเที่ยวไทยถือว่าเป็นการส่งเสริมนะครับการท่องเที่ยวไทยบอกเลยว่าเป็นทริปที่ มีความสนุกประทับใจที่สุดตอนนี้เรากำลังจะทานอาหารเพื่อจะเดินทางกลับไปปฏิบัติหน้าที่กันนะครับหลายๆท่านมาจากหลากหลายภูมิภาคหลังจากนี้เราก็จะเอาความสำเร็จนะครับความประทับใจเนี่ยเอาไปเผื่อแผ่ให้กับคนที่อยากจะมาร่วมธุรกิจกับเราเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะมาท่องเที่ยวดีนะครับกินฟรีเที่ยวฟรีกับ นีโอวินเนอร์ เนี่ยสามารถสมัครนะครับมาร่วมธุรกิจกับเราเพียงสี่สิบห้าบาทนะครับสี่สิบห้าบาทเนี่ยท่านยังมีรายได้นะครับเข้ากระเป๋าและยังมีโอกาสท่องเที่ยวฟรีกับเราด้วยนะครับหลังจากทริปนี้แรลลี่ครั้งที่ห้าเนี่ยนะครับสิ้นปีเนี่ยถ้าโควิด ไม่มีแล้วเนี่ย ท่านประธานเนี่ยบอกว่าจะพาบินลัดฟ้าไปต่างประเทศกันเช่นเคยนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าทริปหน้าจะเป็นทริปอะไรนะครับขอให้ทุกท่านเนี่ยติดตามจาก รายการของ นีโอวินเนอร์ ได้เลยนะครับ
ส่วนในเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ย มีความสุข นอกจากมีความสุขก็มีประสบการณ์ครับในเรื่องของการที่ได้ท่องเที่ยวไปสถานที่แต่ละสถานที่เนี่ยทำให้เพิ่มในเรื่องของทักษะ ในการดำเนินชีวิตเพิ่มทักษะในการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ อยากให้ทุกท่านเนี่ย มาท่องเที่ยวด้วยกันในทริปต่อไปครับ
ครับเดี๋ยวลองไปดูบรรยากาศนะครับพี่น้องเรากำลังเติมพลังเลยนะครับเชิญครับ
หากชีวิตคือการดิ้นรน คนหนึ่งคนต้องเดินก้าวไป ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ
มีความรู้สึกยังไงบ้างแม่ที่มาวันนี้เอาถามตรงๆ
มีความสุขมากเลย ท่านประธาน แม้แต่ลูกเต้าเรามี เขาก็ไม่พาฉันมาเที่ยวแบบนี้หรอก ถ้าฉันไม่ได้ก้าวย่างเข้ามาในบริษัทนี้ฉันไม่มีโอกาสได้มาเที่ยวแบบนี้หรอก วันนี้ฉันมีความสุขมากฉันขอขอบคุณบริษัท นีโอวินเนอร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีมากเลยอัพโหลดเบอร์ให้กับคุณแม่หน่อย
เหมือนกันทุกที่เพียงใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ หากปัญหาเข้ามาทางโถม อย่าไปโหมให้จงผ่อนคลาย ค่อยๆคิดสบายสบาย ปล่อยมันไปตามเรื่องสักวัน เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน คนช่างฝันเท่านั้นทำได้และฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่าพลังศรัทธาคือสิ่งดีได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่เพียงใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึง